สบายดีพี่น้องมื้อนี้อันขั้นตอนการกินเลยเด้อแล้วแล้วนี่นี่นี่กำลังถ่ายวิดีโออยู่เด้อพี่น้องทุกคนนี่ พี่น้องบันดอนยะโนงเด้ออันนี้เด้อ
เด้อชุบไก่เด้อ
กินข้าวสูบไก่ออกไม่ซักลักบานลักเมือง
แซ่บแซ่บ
นี่คนบ้านเฮาหมดแล้วนี่มีแต่ผู้หน้าตาจุลุยจุลอยอยู่มามามา กินข้าวสามัคคีปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง จุ่มไผ่จุ่มมันไล่แต่แต่โอ้ย ป้านันสิว่าสามัคคีสามัคคี คุณจุ่มหนึ่งมวนมวนเด้อพี่น้อง สหายเบะก็อยู่พูนใกล้ๆพุ่นยกมือแน่สหายเบะ <laughs> อันนี้ก็จุ่มหนึ่งเด้ออันนี้ก็ดี <laughs> มากิน บอกให้มากินเนาะ <laughs> อันนี้ก็จุ่มหนึ่งเด้อนี่กินปลาขาวสามัคคีกินมวนจุ่มไผ่จุ่มมันเด้อพี่น้องเด้อเจือเด้อลูกหลานไผ่เด้อ จุ่มหนึ่งรถไถพุ่นพูนอยู่ใกล้ๆกับจุ่มหนึ่งพุ่นไปจุ่มไปจุ่มพี่น้อง กับข้าวกับป้าบ้านเฮากินแบบนี้อะไรกินแบบธรรมศาสตร์อยู่แบบธรรมศาสตร์กับมวนเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ได้จังบ่มากินน้ำกันมันจังแสบหลายคน อันนี้ อันนี้ก็จุ่มหนึงอันนี้ก็ดี จุ่มไปจุ่มมัน ไปเอ็นทาเมื่อพร้อมกันเด้อ อันนี้ก็จุ่มหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายวิดีโอเสียลงให้คนทั้งกรุงเทพผู้แลเบิง นี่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 มามา
กูบ่ได้กินเขาก็บ่ได้กินเขาบ่ได้ด่า
นี่
คำหนึ่งบ่ได้แปะ กูก็พ่วงว่ากูเบิ่งว่ากูสิตักมาชูกินหาว่าพอดีว่าเขาว่า เขาพอบักลีกับบ่ได้เขาพอบักแผ่มบ่ได้กินแล้วก็
สุดท้ายละกานี่กินแล้วก็หมดหมอมานี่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 เหลือแต่หมอเปล่าเด้อพี่น้อง แล้วจะบ่ได้มีน้ำข้องน้ำแข็ง
บ่มีก็กินนะหมูก็ยังกินได้
นั่นน่ะสาว
อืมนี่เด้อมาเด้อมาเด้อนี่นี่
น่ะสาวข่อยได้ไปเฮ็ดหลายปีก็แฮงงาม่กับโอ้สร้างน่ะสาว
นี กินนี่ อยู่ดีมีแห้งเด้อ
งามมาแล้วคนงาม
บ่งามแต่เมียข่อยนะใช่พี่น้องตัวนี้
เมียเจ้าก็งามคือกันละ
นั่นนั่นแล้วเมียจะเสียนั่นคอยไล่สดอยู่ได้นี่เด้อ
เอาแล้วโอ้ย
เออ
เมียข่อยเบิ่งบ่แห้งแล้วข่อยนี่บ่ได้เมื่อไกลเฮือนดอกมื้อนี้
เมียมึงบ่งามมึงปะแล้วมึงมาเอามาแน่อี
เมื่อก็เมื่อใดแต่ต้องฮดก็มันพักเขาแล้วก่อนเขาว่า
อืม
มึงลบมายังคันว่าเมียมึงบ่งาม
เว้าหยอกซื่อๆเว้าหยอกน่ะสาวซื่อบ่ได้เอาจริงเอาจัง
เขาก็
คันบ่งามข่อยได้สิลบมาสามเทื่อหาเมียข่อยบ่
คอย
เขาเนี่ยบ่ได้เอาบ่ชันเขานี่
บ่ให้เจ้าเว้าจักเทื่อว่าเมียบ่งามว่าสิเนาะ
ว้ายลืมแล้วมัน
มึงอย่าเว้าจักเทื่อ
นั่นพอชั่วเอาไปพระเขาเลยได้
เด้อแต่น้ำต้มเด้อมันนี่
คันเว้าแล้วมันผ่านหูกูแต่คอยกินบ่ได้
อันนี้ก็เนี่ยพอบ้านคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินแล้ว ไม่ทันได้กิน
มวนบรรยากาศบ้านเฮา อยู่ตามป่าตามดง
พี่น้องแม่เฮางามบ่ทุกคนไผสิว่าขี้ละ
อันนี้ขึ้นมาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเด้อเจ้าบ้านเจ้าเมือง
เจ้าเสียขาวเจ้าห้องก่อนคนหนุ่มหล่อ
เจ้าฮ้อกวานคนรูปหล่อนี่ นี่ผู้เฒ่าบ้านเฮาสบายดีเด้อพี่น้องกรุงเทพกรุงไทย
น้อยลีละคร
เอาเอาเอากินแล้วกินแล้วได้ นี่กินข้าวสามัคคีมื้อหนึ่งมื้อเดียวเด้อมื้อนี้เด้อแซ่บแซ่บแซ่บ
น้อยดอกดอกดอกวันนะ
โอ้ยก็งามแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วพระเจ้าก็ได้เห็นว่าก็ให้มางามเอามื้อหนึ่งมื้อเดียวบ่ นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ พี่น้องทางกรุงเทพกรุงไทยเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวก่อนเนี่ยก็จะจะรอ
อันนี้ก็คนรูปหล่อนี่
เมียมามี
โสด นี่ผู้เฒ่าบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละวัยลองวัยรุ่น
เงินหลาย
สลับซับปนกันไปเฮ้อ
โสดกับบ่สดปานใดว่าซั่น
โสดโสดก็บ่โสดปานใด <laughs> เว้าตามพ่อบ้านเว้าเด้ออันนี้เด้อ
เขาว่างามบ่
เออ นี่ประมาณนี้แหละบรรยากาศเด้อสิให้เบิ่งรอบๆคือเก่าอีเด้อ
ห้าสามห้าสิบเก้าห้าสิบเก้า
พูนคนหลายกินอยู่ลุ่มก็มีกินอยู่เทิงก็มี
มื้อซันวันดีเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบ
มื้อซันวันดีเด้อมื้อนี้เด้อ
เอาเป็นแบบว่าบ่ได้เป็นแถวดอกเพิ่นจัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะครับ
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้อ เป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนเด้อ
คนนั่นแหละว่าซั่นซะ
แมนแมนได้กินทุกคน
คือว่าผู้มาได้กินหมด
อันนี้ห่อห่อเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นว่า
ห่อเก่า
คนเอาเองคนเองมันดื้อ
เด้อสิไปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เออ เออเออแป๊บแป๊บ มาให้เบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใด ตาดีก็ได้เบิ่งได้เห็นเด้อบรรยากาศ ประมาณนี้แหละเด้อ